สวัสดีครับ พี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน มาแล้วครับมาแล้ว หวยรัฐบาลความหวังของคนจนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปฟังผลสรุปตัวเลขนั้น เรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับ เรามาชมผลสรุปตัวเลขของงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบหก กันก่อนครับ แอดให้ สาม ตัว หกศูนย์สาม สองสามเจ็ด เจ็ด สองห้า ศูนย์หกหนึ่ง ลองห้าหกเจ็ดนะครับ สองตัวแอดให้ ศูนย์สาม หกสาม ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง สองเจ็ด เจ็ดสี่ สองสาม สองสี่ ตัวรองให้สามเจ็ดนะครับ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับ เลขที่ออก สอง เจ็ด เจ็ดสองเจ็ด นะครับ แล้วก็สอง ศูนย์สอง นะครับหวยออกสองศูนย์สองนะครับ นะครับข้างล่างออกเลขเบิ้ลนะครับ หก หก นะครับ สามตัวนะครับ สามตัวก็มีเข้าเลขศูนย์นะฮะเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์เลขสองนะครับนะเลขสองตามนี้เลยนะครับนะเลขศูนย์เลขสองนะครับ เลขหกนะครับสามตัวเลขเจ็ดนะฮะนะ เข้าเกือบหมดนะฮะนะเหลือผ่านตัวสามตัวเดียวนะครับ ที่ไม่เข้านะครับนะ สามตัวนะครับสามตัว แอดก็ผ่านนะครับนะงวดนี้ นะ งวดก่อนนะครับงวดก่อนที่แอดให้ก็จะมีเท่าไหร่มีอะไรด้วยมีศูนย์สองด้วยใช่ไหมมีศูนย์สองด้วยนะนะ ที่แอดไม่ได้เอาเอามาให้ลงเลยนะครับนะ งวดก่อนนะงวดของวันที่สิบหกนะครับ สิบหกกันยานะครับนะ อืมแล้วงวดนี้มาออกศูนย์สองนะครับนะ ผมให้ศูนย์สามนะครับนะ ก็มีประมาณนี้เลยก็มีเข้านะครับมีเข้าสามตัวสี่ตัวนะ มีเข้าสี่ตัวนะครับนะ ยังไงก็ดีนะครับ งวดนี้ก็ผ่านไปนะครับนะผ่านไป เดี๋ยวเรามาชม ของงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบหกกันต่อเลยครับ งวดของวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ ตุลาคม นะครับ หกสิบหกนะครับนะ แอดจะให้สามตัวก่อนเลยนะครับแอดจะให้สามตัวก่อนเลย นะครับ สามตัวนะครับ แอดก็จะให้ หก ห้า เจ็ด นะครับ ต่อด้วย หก สี่ เจ็ดนะครับ ต่อด้วย เจ็ด ห้า สี่นะครับนะ ต่อด้วย เจ็ด สอง ห้านะครับ และแอดก็จะมีตัวรองให้หนึ่งตัวนะครับตัวรองนะครับ นะ คือ หก เจ็ด สามนะครับนะ ต่อไป สองตัว สองตัว นะครับสองตัว แอดก็จะให้ก่อนเลยนะครับ คือ เจ็ด สาม นะครับนะ ต่อด้วย เก้า เจ็ด นะครับ ต่อด้วย เก้า แปด นะครับ ต่อด้วย แปดหกนะฮะ ต่อด้วยแปดหก นะครับนะ ตัวถัดไปนะครับต่อด้วย แปด ห้า นะครับนะ ต่อด้วย สอง ห้า นะครับ ต่อด้วย สอง สาม นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับและตัวสุดท้าย เป็นตัวรองไปนะครับ ตัวรองนะฮะ ตัวรองแอดก็จะให้ก่อนเลย ศูนย์ เจ็ด นะครับนะ นะ งวดของวันที่สิบหกตุลานะครับนะ งวดของวันที่สิบหกตุลาแอดก็ให้จะจะให้ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปที่แอดจะชอบนะครับ ที่แอดชอบแอดก็จะวงไว้ให้เลยนะครับนะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะ ที่แอดชอบนะครับที่แอดชอบก็จะมี หก สี่ เจ็ด นะครับ หก สี่ เจ็ด นะครับนะ ต่อไป แอดก็ ชอบคือ ขอตัวรองตัวหนึ่งนะครับนะ หก เจ็ด สาม นะครับ และ แอดก็จะขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ หก ห้า เจ็ด นะครับนะ ต่อไปสองตัวนะครับ สองตัวที่แอดชอบนะครับนะ และมันก็ชอบมาซะด้วยนะครับนะ คือ แปด หก นะครับนะ ที่แอดชอบนะครับนะ ต่อด้วย เก้า แปด นะครับนะ ต่อด้วย นะครับนะ และตัวสุดท้ายนะครับ แอด ยังชอบอยู่นะครับนะ สองห้าแล้วกันนะครับ นะครับ ส่วนที่แอดไม่ได้วงนะครับ อย่าชะล่าใจนะฮะ นะ อย่าชะล่าใจนะครับนะ ที่แอดไม่ได้วงเนี่ยนะครับนะ นะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะมีประมาณนี้ที่แอดให้เลย นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับนะ ก็ขอให้วันที่สิบหกนี้รวยรวยหมานหมานกันทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมสอ Sai Rung นะครับนะ ขอบพระคุณจากใจจริงๆคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ